เราอย่าไปสนใจกับอเมริกาเลยสนใจขเขมรดีกว่ามันเกิดปรากฏการณ์อะไรขึ้นลู้ไหมจากชาวบ้านเขาเนี่ยที่โรงงานถูกปิดเขาจะเลิกจ้างเศรษฐกิจซบเซามากหลังจากที่ประเทศไทยปิดด่านไม่ค้าขายกับขเขมรตอนนี้อินฟูขเขมรออกมาเรียกร้องออกมาโพสต์เรียกร้องแล้วว่า17ล้านคนของชาวขเขมรจะไปกลัวไอ้ฮุนเซนทําไมมันทําให้พวกเราลําบากออกมารวมตัวขับไล่ประท้วงมัน นี่จุดเริ่มต้นจุดเริ่มต้นมาแล้วครับบุน <c oughs> เซนความร่มสลายระบบบุนเซนเนี่ยจะเกิดขึ้นแล้วปกติประชาชนชาวกัมพูชาจะไม่กล้ากับบุนเซนนะครับเพราะมันมีกองกําลัง B S Q นะครับฝ่ายคงฝ่ายค้านมันยิงเขายุบฝ่ายค้านตอนนี้เริ่มแล้วครับอินฟูของขเขมรเปิดหน้าชัดๆไม่กลัวบุนเซนแล้วครับออกมาเรียกร้องประชาชนเริ่มรวมตัวกันหลายพันคนเรียกร้องค่าแรงเรียกร้องบุนเซนบุญมาเนตให้แก้ไข เมื่อวานนี้เองครับอินฟูขมรนออกมาแล้วแนวชายแดนครับเริ่มมีการลักลอบเอา AK47 ประจำตัวออกมาขายแล้วก็ทหารหนีทัพนะครับพูดถึงเรื่องคุณกันยอมพลังนี่นะครับนายกอนุทินชื่นชมคุณกันยอมพลังนะไม่ได้คุยกับสื่อมวลชนนะครับคุยกันหลังใหม่กินคุยกันระหว่างกินข้าวบอกเอ้ยกันนี่มัน เป็นศูนย์รวมที่ระดมความช่วยเหลือจากชาวบ้านที่มีเลือดรักชาติเนี่ยนะครับไปสู่มูลนิธิกันยอมพลังและกันมันก็ทำให้เห็นผลไปสร้างถนนสร้างห้องน้ําสร้างบังเกอร์ซื้อโดนซื้อกล้องสองกลางคืนซื้อเสื้อเกราะอะไรให้ตอนนี้กันจอมพลังก็ไปช่วย แนวรบผมใช้คำว่าแนวรบที่เราต่อสู้กันบริเวณบ้านหนองจานหนองยาแก้วนะครับกันเขาทำถูกแล้วครับกันเขาทำถูกแล้วครับแล้วก็ชื่นชมว่ากันทำดีนะแต่ว่าที่ผมประทับใจนะแม่พลตีเบญญพลพลตีเบญญพ,พลนะครับผู้บัญชาการ กองกำลังบูรพานะครับอันนี้เป็นนักรบแนวหน้าเลยนะผลตีเบญจพลเนี่ยนะครับผู้ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สองนะครับรับผิดชอบแนวชายแดนท่านจันในด้านสาตแก้วนะครับด้านสัแก้วประทับใจน้องเขาเป็นเด็กรุ่นเตรียมทาหารรุ่น32นะครับ แต่ว่าเป็นผู้บัญชาการกองพลอาณาลาบที่สองแล้วนะครับรุ่นพี่ลูกชายผมสามรุ่นนะครับพูดประทับใจมากคนนี้จะเป็นไอดอลของประชาชนคนไทยแทนแม่ทัพกุ้งเลยนะครับหลังจากแม่ทัพกุ้งแม่ทัพภาคที่สองกษียณไปเนี่ยพลตีเบญญพลพูดได้สัใจมากบอกว่าผมเปิดเพลงในประเทศไทยผมมาหนักหัวพองเหรอ ใครจะไปฟ้องอะไรก็ฟ้องนะครับสอวอังคาจะพูดว่าอย่างไงเนี่ยถ้าพูดพอเพราะนะเราเป็นคนไทยไม่น่าไปพูดอย่างนั้นนะคุณจะเป็นสอวอหรือจะเป็นนักสิทธิมนุษยชนอะไรก็ช่างถ้าหวังดีกับประเทศไทยจริงๆก็ต้องโทรศัพท์ไปบอกกับท่านพลตีเบนจะพลหรือแม่ทัพภาคที่หนึ่ง นะครับว่ามีข้อวิตกห่วงใหญเรื่องนี้ยังไงแต่การที่ท่านเอาไปโพสลงและคนมันเห็นทั่วโลกมาบอกว่าทหารไทยอินฟลูเอนเซอร์ไทยในการจอมพลังเอาหนังไปฉายเนี่ยมันจะทำให้ขมเมรเนี่ยไปเป็นการละเมิดสิดทธิมนุษยชน ไปเข้าข้างขเขมรได้ยังไงวะคุณไปเห็นใจขเขมรได้ยังไงคุณเป็นสวกินเงินเดือนประเทศไทยนะคุณไม่ในนักสิทธิมนุษยชนขององค์การสิทธิมนุษยชนแห่งชาติของโลกนะผมเคยออกมาเรียกร้องท่านแล้ว ตั้งแต่ขเมเมนมันเอา b m 2อยี่ิงใส่เซเว่นอเลเว่นที่ปั๊มน้ำมันจนมีเด็กมีผู้หญิงเสียชีวิตทำไมไม่ออกมาเรียกร้องนั่งเงียบทำไมกันนะครับเด็กอายุ8ขวบเสียชีวิตท่านทำไมไม่ออกมาดิน้นมาโพส์มาเรียกร้องไอ้หาทีเรา ขเขมรแม่นมาลุกลานประเทศไทยยึดครองประเทศไทยเราให้มันอยู่อาศัยมาสี่สิบปีและแม่งจะยึดเป็นของมันเองเราขับไล่กันแล้วล้อมั้วนลดหนามมันก็มาลือ้อจัดม็อบมวลชนมาเอาเด็กเอาคนแก่เอาพระมาท่านทำไมไม่เรียกร้องว่าทำไมขเขมรใช้วิธีการเอาเด็กคนแก่และผู้หญิงและพระมานะครับ มาเป็นมวลชนกดดันทำร้ายทหารไทยผมก็ไม่เข้าใจคุณจริงๆนะนะครับผมไม่เข้าใจคุณจริงๆนะครับคุณเป็นคนไทยหรือเปล่าผมบอกเสมอว่าให้คนไทยรักกันมีอะไรนะมันจะดีไม่ดีอะไรอย่ามาตำหนิกันเรากำลังลบกับเขมรอยู่นะครับแล้วถามว่า การไปฉายหนังกลางแปลงเนี่ยเสียงมันจะดังก็มึงเสือกมาอยู่ในเพจพื้นที่ประเทศไทยทาไมมึงก็ออกไปสินะครับเขาจะฉายหนังให้ทหารดูไม่ใช่ว่าไอเสียงที่เปิดไปมันได้ยินเฉพาะขะมรนนะคนไทยก็ได้ยินไอ้คนฉายก็ได้ยินไอ้กันยอมพลังก็ได้ยินทำไมเขาทนได้เล่า โอ้ยไปโลกสวยเกินคุณอย่าออกมาพูดอย่างนี้อีกเลยนะมีอะไรเนี่ยให้คิดถึงแผ่นดินไทยที่คุณได้อยู่อาศัยห,หน่อยเถอะนะครับผมไม่ได้มองผมเข้าใจบริบทคุณนะที่คุณจะต้องนั่นคุณอาจจะมีความห่วงใยในฐานะนักสิทธ,ธิมนุษยชนแต่ผมเรียนถามคุณนะว่า ตอนไอ้ขเมเนมันยิงปืนใหญ่ยิงบีเอมยีมาโดนเซเว่เลเว่นเด็กผู้หญิงตายกันไป7-8คนทำไมคุณไม่มาเรียกหองไอ้เรื่องนี้อย่ามาพูดเลยนะครับและอย่าไปใส่ใจแม่นมากเลยนะครับไอ้นักสิทธิมนุษยชนหาอะไรเนี่ยนะครับไม่ต้องไปใส่ใจมันมากหรอกอิสราเอลนะคนประท้วงมันทั่วโลกไม่เห็นมันตายเลย นะครับไม่เห็นมันตายเลยนะครับไม่เห็นมันตายเลยมันไม่ได้เอาเงินมาช่วยเราหรอกพวกนี้มันมีเงินช่วยก็ให้พวกคุณนั่นแหละให้พวกคุณนั่นแหละนะครับเงินสนับสนุนก็มีพวกคุณกลุ่มคุณไม่กี่คนน่ะนะครับมันไม่ได้มาช่วยประชาชนคนไทยเลยมีไหมงบประมาณของนักสิทธิมนุษยชนแห่งชาติอะไร ยุ่งพ่อยพวกฮานี่แหละมาบอกให้ไทยเนี่ยเปิดศูนย์อพยพช่วยเหลือชาวมพูชาตามหลักสิทธิมนุษยชนมันเลยวุ่นมาไงแม่ให้อยู่มาสี่สิบปีแม่งก็ไม่ยอมถอนไปมึงอย่ามาสิทธิ์กับกูเลยมึงไปเถอะไอ้เหี้ยทางใครทางมันกูก็อยู่กูอย่างประเทศไทยที่นี่แผ่นดินไทยกูจะฉายหนังให้คนไทยดูนะครับ ไม่เข้าใจผมไม่เข้าใจคุณนะนะครับสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เหมือนกันเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารถูกรอบวางระเบิดเนี่ยคุณเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทหารมั้งปะ่ะพอผู้ต้องหาถูกตำรวจทหารจับเรียกร้องให้เขาเออไม่มีความเป็นธรรมนี่ว่นะครับผมเองก็ปราบคนร้าย ตามวิธีการกัคนล้ายมันยิงผมผมก็ยิงสู้ไปมันเสียชีวิตไปแ้มาตั้งกรรมการสอบสวนผมอีกนะไอ,ไอกรรมการชุดนี้แหละนะครับมาตั้งกรรมการสอบสวนผมนะครับว่าผมละเมิดสิทธิทมนุษยชนนะครับผมละเมิดอะไรผมปฏิบัติตามกฎหมายไทยนะครับผมเป็นผู้ต้องหาในคดีอาญาอายาการ สั่งไม่ฟ้องอายการสูงสุดสั่งไม่ฟ้องผมแล้วก็ถือว่าจบนะครับคดีที่ขาายุความกฎหมายประเทศไทยก็ถือว่าจบนะครับ <c oughs> ท่านผู้ชัการกองพล <c oughs> ผลตีเบญจพลพี่เยวัดเป็นกําลังใจให้ <c oughs> น้องทําถูกแล้วนะครับขอให้จเจริญก้าวหน้าได้เป็นแม่ทัพภาคที่หนึ่งและได้เป็นผู้ชัการทหารบกด้วยนะครับประทับใจ <c oughs> ประทับใจนะครับ เด็กนักเรียนเตรียมทหารรุ่นสามสิบสองรุ่นนี้กําลังรุ่งนะครับรุ่นสามสิบสองเนี่ยเมื่อวานเจอท่านผู้จัดการกองพลทหารราบที่เก้าก็เตรียมทหารรุ่นสามสิบสองเนี่ยครับนะครับเลือดรักชาติขรุนแรงท่านเห็นใจทหารบางสิต้องไปนั่งเฝ้าเฝ้าระวังยุงกกัดท่ากกัดมาเลเรียก็กินห้องน้ําห้องท่าก็ไม่มีไม่ได้อยู่สบายแบบพวกท่านนี่ นั่งในห้องแอร์ไอห,หาอย่าไปโลกสวยนะท่านอย่าทำอีกเลยนะครับท่านอย่าทำอีกเลยนะเป็นกำลังใจให้พวกเราคนไทยดีกว่านะครับถ้ามันข่มเหงรังแกกันขัดหลักสิทธิมนุษยชนอย่างรุนแรงจริงๆนะครับเช่นทหารไทยเอาเด็กขเขมรเอาผู้หญิงมากระทืบอะไรอย่างเงี้ยนะท่านจะออกมาติมาติงอะไรอย่างเงี้ยผมไม่ว่าเลย แต่ถามว่าท่านเคยไปเที่ยวเทคไหมเที่ยวเทคอะโอ้โหเสียงแม่นดังแน่นนะอ,อกเลยแต่คนมันก็สะใจเข้าไปผมว่ามันมีไอ้เขมรนบางคนชอบใจด้วยนะเสียง้น่นนะครับและเปิดไปไม่ใช่คนไทยไม่ได้ยินนะคนไทยก็ได้ยินนะครับคนไทยไม่เห็นต่อว่าเลยนะครับเป็นกําลังใจให้ทหารกับการจอมพลังนะทําต่อไปนะครับทําต่อไปนะครับ สามีของคุณนังคณาท่านทนายสมชายนี่รับให้จิตใช่ไหมครับผมรู้ดีเลยนะครับผมรู้ดีเลยคดีนี้นะครับคดีนี้ท่านสมัยนั้นนี่เดิมเลยนะเฮียเขากล่าวหาผมเลยนะครับว่าอุ้มสามีคุณว่าอุ้มทนายสมชายนะครับอุ้มทนายสมชาย ผมไม่รู้เรื่องเลยแต่ความซวยเนี่ยมันมาที่ผมนะครับนะครับไม่อยากจะเล่าย้อนไปนะครับ